โอเคครับก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะทุกคน ก็ช่องนี้ก็ซาบูไรสายปั่นนะครับผมช่องนี้ผมก็จะ เอาเป็นแบบเล่นของค่ายอื่นอ่ะจะไม่เล่นโจ๊กเกอร์จะไม่เล่น XO อะไรประมาณนี้นะทุกท่านจะเล่นเกมอื่นบ้างนะ จะทำคลิปเกี่ยวกับค่ายอื่นบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้โจ๊กเกอร์ไม่ค่อยแตกแต่ไม่ค่อยดีนะ นี่ก็จะมาเล่นของค่าย PG ครับเกมนี้ เรื่องงบประมาณ 1,000 นะผมอยากไปซื้อฟิวเจอร์ ไป12อ่ะลองดูดิ ซื้อฟิวเจอร์เลยนะท่านอ่ะ ในครั้งแรกก็ซื้อฟิวเจอร์เลยนะครับจัดไปครับ แตกไม่แตกเดี๋ยวรู้นะครับทุกท่าน bet 12นี่ถ้าแตกทีนี่ก็หลายพันแล้วนะครับ อันนี้เราให้มันเสี่ยงดวงนะเสี่ยงดวงว่าจะได้คูณเท่าไหร่นะขอแบบคูณ10คูณ10หรือว่าคูณ12 12อะไรประมาณนี้นะทุกคน คูณ8มันน้อยไปนะ คูณ10ครับ อีกไหมหมุนอีกไหม จอด12ครับโอเค หมุนฟรี หมุนฟรี เอา โอ้โหเริ่มแรกล้มเหลวแล้วครับทุกท่าน เสียดายนะโอ้โหไปหมดแล้วครับ 1,000 หมดแล้วครับขอซื้ออีกรอบ โอ้ยทุกคน เรียบร้อยครับโอ้โหไปซื้อเสียฟรีเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาข้างบนก่อน เฮ้ย มาสลับกันสลับกัน เฮ้ย เอา10พอ โอ้ยหวัดเสียวครับหวัดเสียว เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะหมุนแบบนั้นเลยนะทุกคน โอ้โหเรา แบบ ไม่น่าโลภเลยนะครับให้หมุน8ก็ได้นะคูณตั้ง12นะครับ เฮ้ยไม่มาเลยครับ คูณ10ไม่มาเลยครับ เฮ้ย ไม่ได้อะเพื่อนๆ เฮ้ย สุดท้ายแล้ว โอเคโอ้ย600 กว่าบาท โอ้โหยังพอได้ครับ ระดับซุปเปอร์เลยนะครับอ่ะช็อปนี้ คืนมาแล้วครับทุกคน โอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่ นี่856นะอ่ะ กดเองครับ กดเองบ้างครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ สวยครับอ่ะ เฮ้ยมาไหมมาอีกไหม อุ้ยสวยครับทุกคนได้ที่8เองเหรอ ได้50กว่าเองไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะนะครับ เริ่มอยากซื้อฟิวเจอร์แล้วครับ โอเคไปซื้อฟิวเจอร์ที่เป็น4 บาทนะ200ไปน้อยๆก่อนนะทุกคน ซื้อฟิวเจอร์ นะครับ ทุนพันอยากแตกหมื่นครับไม่รู้จะแตกหรือเปล่า อ่ะ200นี่เรากล้าเสี่ยงอยู่นะ เฮ้ย มาครับ เฮ้ย มาครับไป โอเคได้อยู่12ครับอ่ะอีก12 12ไหมขอ12 12พอครับจอด อุ้ยโอเค12 12นะทุกท่าน ไปครับหมุนฟรี12คูณ12นะอ่ะช็อตนี้ ไม่มาครับไม่จ่ายครับ จ่ายไหมโอ้ไม่จ่ายครับ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวนึง ลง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 ไม่ลงครับ ลงมาเถอะลงมาเถอะลงมาเถอะอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวไม่ลงครับ น่าจะไม่จ่ายครับรอบนี้ทุกคน โอ้โหเอาแปะเลยไปนะครับถ้าแปะนอนแถวบน4ตัวนี้สวยนะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก้อนโตครับช็อตนี้ครับ ทุกท่านไม่ได้ครับขาดทุนนะ แบบนี้มาครับ ซื้อฟิวเจอร์ก็ซื้อนะครับซื้อไปเลย ถ้าได้6ตัวนี้ได้คูณ12เลยนะทุกคน หรือว่าผมแค่เอา8พอ เอาตัวคูณก่อนนะ จอดจอด โอเคคูณ10เอาคูณ10พอนะ อุ้ย ยังได้ครับไปแล้วครับเสียวครับเสียวไม่ได้ครับ เสียวไม่ได้ครับไปคูณ10พอนะทุกคน นี่มาละ48อันนี้ซื้อเยอะนะครับซื้อเบ็ด8บาทนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่โอ้ยไม่ต่อครับ โอ้รางวัลก้อนโตไม่มานะ เฮ้ย มาแค่นี้ครับทุกคน น่าจะไม่ได้เหมือนเคยนะโอ้ขาดทุนไปละเรา โอ้โหไม่มาครับ ไม่ได้ครับเพื่อนๆโอ้ไม่ได้ครับอ่ะ ซื้ออีกรอบเป็นไงล่ะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับ ซื้อฟิวเจอร์กันยาวๆนะครับช็อตนี้4ตัวครับมา ผมไปลอง8 8ดูนะผมจะไม่ซื้อแล้วนะ8 8เลย เผื่อ8ไปน้อยมันแตกเยอะนะทุกท่านอ่ะมาลองหลายวิธีนะครับ การซื้อฟิวเจอร์ ไม่มาเลยครับ โอ้มาแค่19 บาทครับซื้อไป400นะ อ่ะ สวยครับ200 กว่าบาทแล้วรอบนี้น่าจะได้นะ รอบนี้น่าจะได้นะ มาครับอีกขออีก โอเคก้อนโตครับ726ซุปเปอร์มาครับทุกท่าน นี่มันต้องได้แบบนี้นะครับ ไม่มาแล้วครับ ไม่มาแล้ว โอเคทุกท่าน ซื้ออีกไหม เดี๋ยวนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะกดไปเองก่อนนะ กดไปเองไม่ค่อยจะได้นะมันไม่ค่อยเข้านะทุกคน ฟิวเจอร์นะ free spin อ่ะมันไม่ค่อยได้นะ6 บาทนะ เอาไป auto ดูครับ50 รอบอ่ะ ฟิวเจอร์มาสักรอบนะจะเลิกแล้วครับ ลงให้สักรอบสิ สวยครับ ชิง โอเคครับทุกท่าน เอาต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆได้100 กว่าบาทเองครับ ชิงไม่มา ฟิวเจอร์ไม่ลงให้นะ free spin นี่ไม่ยอมแจกเลยนะต้องซื้อเอาตลอดนะ เฮ้ยไม่ได้ครับ มาแค่2 บาทนะทุกคนไม่มาเฮ้ย ไม่มาครับไม่มาครับหยุดดีกว่า ซื้อฟิวเจอร์ดีกว่า ซื้อฟิวเจอร์มาดีกว่านะครับเสี่ยงเยอะแต่ว่าถ้ามันแตกมามันได้เยอะกว่านะทุกคน แล้วก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะครับ12ได้ไหม12 12เฮ้ย หยุด เอา10ก็ได้อะไม่กล้าเสี่ยงนะกลัวแบบเสียฟรีไปเยอะไปโลภมากเดี๋ยวมันเสียฟรีนะทุกท่าน แจกไหมรอบนี้ อ่ะ เฮ้ยไม่มาครับ โอเค ได้อยู่ต่อเรื่อยต่อเรื่อย ต่อเรื่อยๆครับ ขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆ โอเคก้อนโตนะครับ ก็เกือบได้ที่เราซื้อไปแล้วนะทุกท่าน ผมว่าผมน่าจะไม่ได้กำไรเดี๋ยวผมได้ทุนผมก็จะหยุดแล้วนะ เฮ้ย มาครับกำไร ก้อนโตแล้วครับ160ครับผมสิงโตนี่ได้เยอะนะเพื่อน สวยครับอ่ะ โอเคครับก้อนโตอีกแล้วครับ200ครับตอนนี้เราก็บวกมาที่150นะทุกท่าน อ่ะ บวกแล้วนะ จากการที่ว่าขาดทุนจะหมดก็กลับมาบวกได้นะครับกับการซื้อฟิวเจอร์นะทุกคน อ่ะ bet 20 1,000ไปครับ จบคลิปนะครับกับช็อตนี้ดู กับช็อตนี้ดูเราซื้อเสร็จเราต้องกดไปเองครับ 4-5 รอบก่อนนะท่านผู้ชมแล้วค่อยซื้อนะอ่ะ ค่อยซื้อนะครับ อันนี้ผมก็จะหมุนไหมไม่กล้าเสี่ยงหมุน อันละทีแล้วกัน 1,000อ่ะโอ้โหเฮ้ย เกือบไม่รอดครับอันนี้ล่ะ ทุกคน เลี่ยงเลยครับ เลี่ยงเลยครับ โอ้โห เลี่ยงเลยเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแบบนี้มาครับ เฮ้ย bet 20มานะทุกท่าน เรา อีกไหม มีครับมีไหมสิงโตลงมาหน่อย เจ๊งครับ1,000นะซื้อ free spin ซื้อฟิวเจอร์เมื่อกี้เนี่ยทุกคนเลี่ยงเลยนะครับ โอ้โห กดเองครับเผื่อเข้าครับ เผื่อฟิวเจอร์มันเข้านะ มาสองตัวครับ ขอให้มาทีเถอะ มาให้หน่อยเถอะ ทุกท่าน ฟิวเจอร์จ้า free spin จ้า มาให้หน่อยแล้วกันนะ โอ้ร้องขอยังไงก็ไม่ยอมมาครับทุกคน โอ้มาสองตัวครับ ก็โอ้ยสิงโตไม่ได้แบบนี้ มาสองตัว กดหยุดเองนะครับ กดหยุดเองยิ่งไม่มาเลยครับ เฮ้ยลงมาสองตัวให้หน่อย โอเคครับไงก็ถึงคราวหมดก็หมดนะครับทุกท่าน ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ก้อนโตเลยแบบนี้ ได้แค่ ได้แค่100 กว่าบาทอะ bet 20นะ bet 20อะ ไหนบอกรางวัลก้อนโต เฮ้ยไม่ได้ก้อนโตนี่หว่า bet ตั้ง20นะคนนอนแบบ คนนอน4ตัวนะ น่าจะไม่ได้อัตราการจ่ายของเกมนะทุกคนก็เลยได้น้อยนะ เอาไม่ละไม่ละ นี่ก้อนโต160โอ้โห160เฮ้ยรางวัลก้อนโตเริ่มมาบ่อยมากครับ เดี๋ยวฟิวเจอร์มาแน่เลยผมว่า free spin สวยครับ ไม่ต่อมา3ตัวนะครับ ต้องมาแหละต้องมาสักรอบแหละแบบเนี้ย ไม่มานะครับทุกท่าน ไม่มาแล้วครับ โอเค 80 บาท ไปครับซื้อ free spin ซื้อฟิวเจอร์อีกรอบครับ ทุกท่าน20 นาทีนานมากนะขออภัยด้วยนะ ไม่บวกแล้วครับแบบนี้ขอทุนคืนได้ไหม อ่ะเล่นต่อเมื่อกี้ก็เล่นอันนี้นะโอ้โห1,000อะหายวับกับตาครับ1,000อะหายวับกับตานะทุกท่าน ไป10 10พอไม่เอาเยอะแล้วนะครับเข็ดครับ88ครับ เอามาดีด้วยทุกท่าน มาดีด้วย โอเคครับก้อนโตแล้วครับ มาดีด้วยครับ สวยครับ สวยครับทุกท่าน500กว่าแล้ว เนี่ยคือฟิวเจอร์มันช่วยได้แบบนี้นี่เอง นี่ไหมก้อนโตเลยครับตอนนี้700กว่าบาททุกท่านโอ้โหฟื้นมาได้ยังไง คิดว่าไม่รอดซะแล้วนะครับอ่ะ อะไรเนี่ย ต้องเข้าแล้วออกใหม่นะทุกคนมัน reload อะไรไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวสักครู่ผมจบคลิปเลยก็ดีกว่านะยาวมากแล้ว ยาวมากครับ ได้ทุนเราไหมอีก100อีก100โอ้โหไม่ได้ครับ800กว่าบาทได้อยู่ได้อยู่900กว่าบาทขอทุน ขออีก100นะครับ อ่ะ bet 12นี่แหละ เอา reload อีกแล้ว ให้มันรู้ไปเลยรอบนี้รอบสุดท้ายนะท่าน เราจะไม่หมุนฟรีนะเราจะไม่หมุนแบบเดิมพันอะไรนั้นนะ เราจะกดไปเลยนะ8 spin พอนะ เอาตัวคูณหน่อยแล้วกัน เล่นกับตัวคูณหน่อยแล้วกัน โอ้โดนอีกแล้วทุกท่าน โดนอีกแล้วอ่ะ โดนอีกแล้วครับทุกคน อะไรเนี่ย ไม่น่าเลยนะ เสียฟรีไปเลย โอ้โห อ้าวไม่สนแล้วเนี่ยกดไปแล้วเนี่ย เราเรียบร้อยโดนแล้วครับตอนนี้ ไม่รอดแล้วครับ โมโหครับไป bet 60ดิ โมโหแล้วครับ ไม่รอดแล้วทุกท่าน ไม่รอดแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับก็กราบสวัสดีครับผม